ครับผมธนิสรธิลาขันธ์นะครับ แบบว่าเป็นผู้คิดก่อตั้ง ชมรมอนุรักษ์พระสมเด็จแท้ลพบุรี สิงห์บุรี ชัยนาทสุพรรณบุรีเชียงใหม่อะไรพวกนี้นะครับ คือว่ารวมตัวกันเพื่อเอาพระส่งเข้าประกวด เผยแพร่ พระสมเด็จแท้ของท่านผอ.ฟ้านะครับ ว่าให้ประชาชนได้รู้จักกันทั่วประเทศ ว่านี่เป็นพระแท้ ไม่ใช่ว่าเป็นพระปลอมที่ว่ามาหลอกลวงประชาชน ให้รู้ว่านี่ คือว่าดังที่เราเคยเห็นกันว่า ส่วนมากที่ว่ามันจะไม่เจอจะไม่ใช่ของแท้นะครับ อันนี้จุดประสงค์ชมรมของเราก็ต้องการเผยแพร่นะครับ
ผมสมชายปิ่นงาม หนึ่งในสมาชิกของชมรมอนุรักษ์พระแท้ โดยเฉพาะองค์สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งพวกเราเนี่ยรวมกลุ่มกันมาเนี่ยเพราะความศรัทธาแท้ๆ เมื่อเรามาพบพระแท้แล้ว เหตุไฉนเราจึงจะไม่คิดจะแบ่งปันให้กับประชาชนที่มีความศรัทธาทั่วไป แล้วเราจะเปิดร้าน มีความคิดว่าจะเปิดร้านเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงพระแท้ ให้ทั่วประเทศไทย ให้สมกับคำว่าเราพบของแท้แล้ว สมเด็จพุทธจารย์โตนี้สร้างเป็นจำนวนมากเพื่อไว้ให้ลูกหลานชาวไทยในอนาคต เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเชื่อปากเซียน ที่ว่ามีพระน้อยน้อยพิมพ์ จริงๆแล้วพระสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันพิมพ์ แล้วมีเป็นล้านองค์ ซึ่งถูกเก็บไว้ให้ลูกหลานเราตั้งแต่สมัยที่ท่านก่อนที่ท่านจะมรณภาพ เพราะฉะนั้น อนาคตจงเตรียมไว้เลยว่ากลุ่มของเรานี้จะเป็น หน่วยหนึ่งเพื่อ เปิดให้บูชาพระแท้ให้กระจายไปทั่วประเทศไทย ซึ่งส่วนหนึ่งก็ผมก็คือสมาชิกของฟ้าให้ทีวี ซึ่งผอ.ฟ้านี้ท่านเป็นคนที่มีเมตจิตใจเมตตาอารีมาก จนทำให้ผมได้มาพบของจริงของแท้จนทุกวันนี้ผอ.ฟ้าเป็นส่วนหนึ่งหรือไม่ใช่ว่าเป็นหลักเลยในการที่จะเผยแผ่ พุทธศาสนาบำรุงพุทธศาสนาเผยแผ่พุทธคุณขององค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี ให้สู่ประชาชน ต่อไปในภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นผอ.ฟ้าคือ แม่งานหลัก ของงานนี้ ที่พวกกระผม ได้มาพบของแท้แล้วเกิดความศรัทธา ในองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ที่ผมรู้แท้ได้ยังไงพวกผม ได้ไปประกวดไม่รู้กี่เป็นสิบครั้งแล้วซึ่งผลการประกวดออกมาพวกเราก็ติดรางวัลโบแดง หรือที่สองที่สามอย่างน้อย ส่วนมากจะเป็นที่หนึ่ง เพราะพระผอ.ฟ้านี้เป็นพระเก่าเก็บเพราะฉะนั้น คือยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยเพราะฉะนั้นพระแต่ละองค์จะมีความคมความชัด เมื่อคนอื่นที่พระส่วนมากเขาจะใช้มาแล้วผ่านมาแล้วถ้าพระแท้แต่ก็สู้สวยคมในด้านพุทธศิลป์เนี่ยสู้ของพ่อฟ้าไม่ได้เลย
อ๋อไอต่อไปชมรมของเราเนี่ย ก็พยายามจะ หาสมาชิกเพิ่ม ที่ว่าเราจะต้องคัดบุคคลที่ว่าเป็นคนดีมีจิตใจรักในองค์พระสมเด็จเนี่ย ว่า ให้มาร่วม ทำกิจกรรมร่วมกัน ว่าเราจะต้องเผยแพร่ให้ได้ทั่วประเทศ ให้ให้ประชาชนรู้จักว่าต่อไปนี้เราจะมีของแท้ ราคาไม่ใช่ว่า
ราคาจับต้องได้
แตะต้องกันได้ นี่นะครับแบบว่าจุดประสงค์ของพวกเราที่ทำกัน
แล้วคุณสมบัติของคนที่จะเข้ามาครับ
นะครับ คุณสมบัติของ
ต้องมีความศรัทธาเป็นหลัก
คนต้องต้องมีความศรัทธาในตัวองค์สมเด็จครับ องค์สมเด็จเออพระสมเด็จเนี่ยครับว่า มีความศรัทธาด้วยความจริงใจไม่ใช่เข้ามาเพื่อ
ผลประโยชน์
ผลประโยชน์หรือสิ่งตอบแทนอะไรพวกนี้
ครับจังหวัดไหนก็ได้
จังหวัดไหนก็ได้ครับคือว่าขอให้มีจิตใจรักที่ในองค์สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะครับว่า
แต่เราดูแล้ว
ให้มาร่วมกัน เผยแพร่
ช่วยกัน
ช่วยกัน
พยุงของแท้ไว้อยู่ในประเทศไทยเรา
ให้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 อยู่นะครับ เพราะต่อไปนี้เราจะกำจัดไอ้ของที่ว่าปลอมออกไปให้หมดจากว่าหมดจากวงการนี้ให้ได้คือว่าให้ประชาชนได้รับของแท้กัน
ครับเพราะของปลอมเนี่ยไม่มีพุทธคุณอะไรแต่ของแท้เนี่ยมีพุทธคุณล้นเหลือเพราะบารมีขององค์สมเด็จพระจารย์โตของเราเนี่ยสูงส่งยิ่งนัก เมื่อใครได้มีความศรัทธาและได้สวมใส่ของแท้แล้วทุกคนจะรู้ตัวเองว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นขอฝากไว้ด้วย ทดลองได้คนที่ยังไม่ได้มีความศรัทธามากมายอะไรแต่ลองใส่ของแท้ดู แล้วจะได้รับกับตัวเองมาก
ก็ ให้ติดต่อมาทั้งที่โทรศัพท์ทางเบอร์ผมก็ได้ครับ
อ่าเบอร์อะไรก็บอกไป
ครับเบอร์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปด ศูนย์ศูนย์หก สองแปดสามเจ็ดครับแบบว่า
ศูนย์เก้าแปด ศูนย์ศูนย์หก สองสองเก้าแปด
เอ้ศูนย์เก้าแปด ศูนย์ศูนย์หก สองแปดสามเจ็ดครับชื่อธนิสรนะครับที่ว่าขอให้ติดต่อเข้ามาก่อนเราจะได้ให้
คัดกรอง
คัดคัดกรองพิจารณาไม่ใช่ผมจะเป็นผู้พิจารณาว่าจะรับได้เลยหรือไม่ ต้องให้เพื่อนสมาชิกด้วยกันเนี่ยพิจารณาร่วมกันว่าบุคคลคนนี้ สมควรที่ว่าจะมาอยู่ในชมรมเราได้ไหม
หรือว่าทดลองเข้ามาอยู่ก่อนอะไรเงี้ยว่าจะอยู่ได้ไหม
เพราะเพราะพอทดลองมาอยู่ก่อนเพราะเคยมีเพราะเคยมีที่ว่าพอเข้ามาอยู่กับเรา
อ่า
แล้วพอ จะเอาแต่ผลประโยชน์
หวังจะได้แต่พระ
พอพอพอไม่ได้ผลประโยชน์อะไรมาโวยวาย
อ่า
ว่าหลอกลวงทั้งๆที่ผมไม่ได้ไปหลอกลวงอะไรเขาชมรมพวกเราไม่เคยไปหลอกลวงพวกเราทำด้วยใจ
รับไปแล้วนี่เราไปแจกจ่ายทุกคน
ด้วยจิตใจ ตอนนี้ของเราตอนเริ่มแรกๆเลยเรามีอยู่ประมาณ
สามคน
สี่คนห้าคนครั้งแรกเลยนะและตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสิบเจ็ดคนแล้ว
สามคน
แล้วสมาชิกของเราก็อยู่ในจังหวัดลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทสุพรรณบุรีเชียงใหม่ครับ
จะเป็นทั้งสายเพื่อนๆที่รู้ใจกันนะ
ตอนนี้สมาชิก สมาชิกพวกเราและต่อไปก็พวกเพื่อนๆพวกนี้เขาก็จะขยายต่อไปเรื่อยๆครับ
เชิญชวนเลยครับ
ทั้ง ดังนั้นผมขอเชิญ
ผู้ใดที่สนใจเชิญชวน
อ่ะ ครับถ้างั้นผมขอเชิญชวนเพื่อนๆที่ ชมรมชอบอนุรักษ์พระสมเด็จแท้ ของสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยเชิญครับเชิญสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มของเราได้
ติดต่อกับเบอร์โทรศัพท์เลย
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
มาด้วยใจศรัทธา
ขอให้มีใจศรัทธาและรักจริงในในองค์สมเด็จพระพุฒาจารย์โตครับผู้สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรเพราะว่าศูนย์
ช้าๆหน่อย
เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สอง แปด สาม เจ็ดครับ ชื่อธนิสรนะครับ ธนิสรที่ลาขันครับ
ชมรมอะไร
ชมรมอนุรักษ์พระสมเด็จแท้ ลพบุรีสิงห์บุรีครับ
ขององค์ของผอ.ฟ้าเนี่ย
เอา
พันเปอร์เซ็นต์หรือว่าล้านเปอร์เซ็นต์ แท้แน่นอน และ มีคงมีมนต์ขลังในองค์ท่านแน่นอน เพราะพวกผมได้ ได้ใช้
ผ่านมากี่ประมาณกี่สนามนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
จากที่ผมได้ประกวดนี่ประมาณสิบห้าสนาม
ได้รางวัลทุกสนาม
ผม ผมก็ได้รางวัลทุกสนาม ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองคือได้ถ้วยรวมเลย ครับอันเนี้ยส่วนมากจะที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วทำไมล่ะ เราถึงจะไม่มั่นใจว่าของเราแท้
ใครให้แบบนี้มีไหมในประเทศไทย
ไม่มีมีท่านผอ.
ไม่ม
ฟ้าคนเดียว
ไม่มีในประเทศไทยในโลกครับ
ี นะ
พี่นี่เนี่ย
ครับ
พี่พี่ดูชื่อต่อไป
อืม เอาชื่อต่อไปดูให้หน่อยครับ
โอ้ตาตาคนแก่ไม่เห็นเลย
เอาคนแก่ดูให้หน่อยคนแก่ ดูที่ไม่ต้องใส่แว่น
พี่หนูหนูช่วยดูให้
เออหนูเนี่ยเนี่ยหนูต้องเป็น
จันเสน่ห์จันเสน่ห์เอาจันเสน่ห์
หนูต้องช่วยดูหนูนี่แหละ
อันนู้นอันนู้น
เอาจัน
อันนู้น
ต้องช่วย
เสน่ห์
เอาร้อยก่อน
ผู้ใหญ่
รับแทนน้องสาวครับ
ร้อยก่อน
ได้ร้อยเอานี้ก่อนร้อยก่อน
อ่ารับแทนน้องสาว นี่
เอาต่อไปประเชิญ
อันนี้ประเชิญค่ะคุณประเชิญค่ะ
ตามด้วยอัตพงศ์
คุณอัตพงศ์เนี่ยหนูว่าต้องช่วยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงผู้สวหนูต้องหัดได้มากลูกอ่ะทางนี้ค่ะ
ตอนนี้ครับตรงนั้น ตรงนี้ครับ
อ่าดีใจด้วยนะ
แดบเอิบ
อ่า
ยังยัง
สนับสนุนการเป็นคนดี
เอาอัตพงศ์ก่อนอัตพงศ์
นี่ครับสนับสนุนการทำดี
อ่าถ่ายให้หน่อย
เอาดับพจน์
คุณดาบโพสครับ
นี่ของตา
คุณดาบโพสครับ
อ้าวอยู่ทางนี้ครับ
อ๋ออยู่นี่ครับ นี่ครับ
ชั้นมีสองชั้น
นี่นะสนับสนุนการทำดี
อันนี้ผม
ตัวเล็ก
อันนี้ของผมครับ
ครับ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาส่งกันได้
อันนี้ของผมครับ
เดี๋ยวขอติดกล้อง
ของผมครับ ครบยังคะ
ไม่เป็นไร
อันนี้
ของใครคะ
อืม
พระครูศิระผมรับแทน
พระครูรับแทนของพระครูท่านไม่มา คะ อันนี้ใครคะ
อันนี้
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มแชร์ก็ให้แปดสิบองค์
สมศักดิ์รับแทน
คุณสมศักดิ์รับแท
มา
น นี่นะอยู่ในชมรมไม่มาก็ได้พายเห็นไหม
ครับ
อ่า
ครับส่งมาส่งมา
อ่าอันนี้พระหีบ
สายหยุดครับรับแทน
รวมกันหมดเลย คุณสายหยุดรับแทนถ่ายคลิปคลิปเนี่ยสำคัญการพัฒนา นะถ่าย อ่าก็ลงโพสต์ได้มากที่สุดอ่า
สมชาย
คุณสมชาย
สมชายครับ
อันนี้ร้อยองค์อะเนี่ย คุณสมชาย เก็บรักษาดีๆอ่าอันนี้มีปูนเพชรติดไปหนึ่งองค์
เอานี้แอดนะจ๊ะรับแทน
แอดนะจ๊ะรับแทนเดี๋ยวหัวทิ่มเดี๋ยวปูเวียนหัว
อ่า
นี่ จ้า เสร็จนะจ๊ะ
รับ
อันนี้
วันเกิด
ถึงเวลาจะได้
ผมนิ้ว ของผมไม่ได้
อันนี้เจ้าของวันเกิดมาก่อน ทีหลังใครวันเกิดก็ดันทุลังมาสิจ๊ะไม่ต้องรอนัด
ไม่ก็ไม่กล้ามาผม
ก็ต้องมาทุกวันเกิดมาได้หมดแล้ว
นะ
โอ้ทุกวันเกิดเดี๋ยวมาเลย
อ๋ออ๋อผมต้องมาอยู่แล้วล่ะ
ไม่ต้องขอเลยวันเกิดมาได้ทันที
วันวันเกิดผมก็ต้องมา
ได้เลย
ต่อไป
แป๊วคุณแป๊วรับ
ครับนี่ครับยินดีด้วยครับ อ้าว
เอาคุณสมานครับ
คุณสมานครับ
คุณสมาน
คุณสมานรับต่อครับ ครับ
มา
ครับครบแล้วเนาะ
ของกลาง
ในชมรมของ ชมรมอะไรนะจ๊ะ
ชมรมอนุอนุรักษ์พระสมเด็จแท้ลพบุรีสิงห์บุรีครับ
อ่านี่การ ใช่นี่เป็นการสนับสนุนการทำดีแล้วก็ทำต่อไปถ้าชมรมไหนมีก็สามารถมาพบผอฟ้าได้เช่นกันอันนี้สองปีแล้วนะคะ ขอขอให้สำเร็จสำเร็จสาธุหาปู่แล้วสาธุสาธุสาธุขอให้สำเร็จสำเร็จในสิ่งที่ดีครับ